สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ยุ่งละสิ ณัฐวุฒิ วีระ รุมยำประยุทธ์ ลั่น เลือกยาเสพติด คิดถึงลุงตู่ เต้นณัฐวุฒิ แกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์ อหต.ถาม นายกตู่จะกู้ภาพลักษณ์ไทยอย่างไร หลังกลายเป็นชาติส่งออกยาเสพติดระดับโลก ประยุทธ์สั่งดำเนินการเด็ดขาดผู้เกี่ยวข้องค้ายาเสพติด ยอมรับมีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง วอนประชาชนชี้เบาะแส จะรักษาความลับและความปลอดภัยให้อย่างเด็ดขาดนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์ โพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊ก ตั้งกระทู้ออนไลน์ถึงนายกรัฐมนตรี โดยระบุว่า กระทู้ออนไลน์ถึงนายกรัฐมนตรี 25 พฤศจิกายน 64 สำนักข่าวไทเปไทม์ ไต้หวันนิวส์ และ RTI รายงานว่ากรมตำรวจนครนิวไปของไต้หวัน แถลงข่าวการยึดเฮโรอีนบริสุทธิ์น้ำหนัก 446.8 กิโลกรัม มูลค่า 5,000 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน หรือประมาณ 6,000 ล้านบาท ถือเป็นการจับยาเสพติดครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่ไต้หวันเคยมี ปริมาณนี้ใช้สำหรับผู้เสพได้ถึง 5 ล้านคน เฮโรอีนอัดแท่งจำนวน 1,172 แท่ง ซุกซ่อนในไม้แปรรูป ส่งตรงจากประเทศไทย นับจากหลังเลือกตั้ง 24 มีนาคม 2562 ภายใต้รัฐบาลชุดนี้ ปรากฏข่าวในสำนักข่าวต่างประเทศ เป็นที่รับรู้ทั่วโลกว่ามีการจับกุมยาเสพติดล็อตใหญ่จากประเทศไทยอย่างน้อย 8 ครั้งใน 4 ประเทศ ออสเตรเลีย 3 ครั้ง ฮ่องกง 3 ครั้ง เกาหลีใต้ 1 ครั้ง ไต้หวัน 1 ครั้ง เฮโรอีนรวมกว่า 605.3 กิโลกรัม เมทแอมเฟตามีน หรือไอซ์ รวมกว่า 3,525 กิโลกรัม มูลค่ารวมกว่า 63,007 ล้าน 70,000 บาท มีวิธีการซุกซ่อนยาเสพติดหลายรูปแบบ เช่น ในเตาปิ้งย่างไฟฟ้า กาน้ำร้อนไฟฟ้า กรอบรูป เครื่องกรองน้ำ เครื่องชงกาแฟ เครื่องปรุงรส ของวุ้นเส้นกึ่งสำเร็จรูป ไม้แปรรูป ทั้งหมดบรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ ลงเรือสินค้าออกจากประเทศไทย ในฐานะนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ มีแนวทางสั่งการจับกุมปราบปราม บังคับใช้กฎหมาย ไม่ให้ประเทศไทยกลายเป็นแหล่งส่งออกยาเสพติดระดับโลก อย่างที่กำลังเป็นอยู่ได้อย่างไร ข่าวการจับกุมยาเสพติดต่อเนื่อง ทำลายภาพลักษณ์ประเทศย่อยยับ สินค้าจากไทยถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษ กระทบรุนแรงต่อภาคการส่งออก นักธุรกิจ นักศึกษา นักท่องเที่ยว ชาวไทยที่จะเข้าประเทศเขา ต้องถูกตรวจค้นเข้มข้น เรื่องถึงขนาดนี้ต้องเป็นวาระแห่งชาติ ตัดไฟกลางลมก่อนนานาชาติจะระบุว่ายาเสพติดคือสินค้าส่งออกสำคัญของไทย รัฐบาลนี้เก่งเรื่องตู้คอนเทนเนอร์ เด็กชุมนุมขนมาเยอะ มาเร็วก่อนเวลานัดหมาย ทำไมไม่มีปัญญาตรวจสอบเฮโรอีน ยาไอซ์ที่ขนใส่ตู้ที่ปลายทางจับได้ ถือว่ามหาศาล แต่ผมเชื่อว่าที่หลุดรอดไปคงมากกว่า ถ้าส่งทุกครั้ง ถูกจับทุกที คงไม่ส่งต่อเนื่องจนถึงวันนี้และไม่น่าเชื่อว่าไม่เคยถูกตรวจพบจากต้นทางคือประเทศไทย ใช้ทหารเลอะเทอะปลูกผักชี ขับรถขนของ ไม่ลองใช้ตรวจตู้ขนยาบ้างหรือ ทำไมคนเป็นผู้นำดูไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับเรื่องนี้ ในประเทศยาเกลื่อนเต็มตรอกซอกซอย ข่าวปล้นชิง ลูกฆ่าแม่ พ่อฆ่าลูก เหตุจากยาเสพติด มีให้เห็นรายวัน นายกเดินสะดุดบ่อย อ้างว่ามีหลายเรื่องต้องคิด เคยคิดแก้ปัญหายาเสพติดบ้างหรือไม่ เห็นข่าวพรรคพลังประชารัฐ เตรียมนโยบายหาเสียง นึกถึงสโลแกนคราวที่แล้ว เลือกความสงบ จบที่ลุงตู่ ซึ่งเอาเข้าจริงก็ไม่สงบ แต่คราวหน้าจะใช้เลือกยาเสพติด คิดถึงลุงตู่หรืออย่างไร ขอเรียกร้องนายกรัฐมนตรี แก้ปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรมเดี๋ยวนี้ ทำทันทีด้านนายวีระสมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชัน และแกนนำคณะไทยไม่ทน สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย โพสต์ข้อความเฟซบุ๊กระบุว่า เฮโรอีนเหล่านี้ใครมันอยู่เบื้องหลัง ไม่เคยมียุคใดสมัยใดที่มีการส่งออกยาเสพติดจากประเทศไทย ปรากฏเป็นข่าวออกไปทั่วโลก มากมายเท่ากับยุคสมัยรัฐบาลของหัวหน้ากบฏประยุทธ์ ทั้งที่เป็นข่าวต่อเนื่องมาโดยตลอด แต่รัฐบาลของหัวหน้ากบฏประยุทธ์ก็ทำเหมือนไม่รู้สึกรู้สา ไม่ปรากฏข่าวว่ารัฐบาลไทยจะมีการติดตามตรวจสอบอย่างจริงจัง ตรงไปตรงมา หรือขอความร่วมมือกับตำรวจของประเทศต่างๆ ว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดในประเทศไทย ขบวนการใดบ้าง ไม่เห็นข่าวประกาศว่าจะกล้าทำสงครามกับขบวนการค้ายาเสพติดเหมือนกับสมัยรัฐบาลของทักษิณ ที่สำคัญไม่เคยมีข่าวว่ายาเสพติดจำนวนมากมายที่ถูกจับได้จะมีการนำมาเผาทำลายเหมือนเช่นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในอดีตที่เขาเคยทำกันมา ที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ว่าได้รับรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กรณีรัฐบาลไต้หวันจับกุมเฮโรอีนล็อตมหึมา ซึ่งตรวจพบว่าส่งเข้ามาพร้อมไม้แปรรูปจากประเทศไทยแล้ว และได้สั่งให้ติดตามกวดขัน ปัญหานี้รัฐบาลพยายามอย่างเต็มที่ แต่ต้องยอมรับว่าคนทำชั่วก็หาวิธีหลีกเลี่ยงได้ตลอด เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกัน สิ่งสำคัญที่สุด ใครรู้ข่าวก็ขอให้แจ้งมายังเจ้าหน้าที่ เปิดช่องทางสายด่วนให้แล้ว ยืนยันว่าจะรักษาความลับ คุ้มครองและรักษาความปลอดภัยให้ได้ เพราะถ้าไม่ช่วยกันก็จะยุ่งไปทั้งหมด เนื่องจากแต่ละวันสินค้าเข้าออกประเทศมีจำนวนมากพอสมควร ก็ต้องตรวจให้ละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้น ตนสั่งการเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ต้องรับผิดชอบ ตรวจตราสิ่งของเหล่านี้ให้มากที่สุด เพราะสามารถดัดแปลงได้ทุกเรื่องทุกอย่างเสื่อมเสียชื่อเสียงของประเทศไทยด้วย ยอมรับว่ากังวลเรื่องนี้มากได้เน้นย้ำทั้งในส่วนของหน่วยงานปปส.กระทรวงยุติธรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ช่วยกันดูแล สิ่งสำคัญสังคมต้องช่วยกันดูแล เมื่อรู้ว่าใครทำหรือมีผู้ประกอบการ ขอให้ส่งข่าวมายังเจ้าหน้าที่ ผมจะตรวจสอบทันที ทุกเรื่อง นายกรัฐมนตรีกล่าว ผู้สื่อข่าวถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหนีไม่พ้นมีเจ้าหน้าที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องจะดำเนินการอย่างไรพลเอกประยุทธ์กล่าวยอมรับว่าใช่เรื่องนี้ต้องลงโทษเพียงแต่ต้องหาพยานหลักฐานมาให้ดีบางครั้งการพูดเพียงปากเปล่าก็ดำเนินการได้ยากขอให้บอกมาว่ามีใครสถานที่ใดก็สามารถใช้อำนาจตามกฎหมายเข้าไปตรวจสอบได้ทันทีต้องช่วยกันแบบนี้ถึงจะแก้ปัญหาได้ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการทำลายป่าไม้การลักลอบค้าแรงงานต่างด้าวการลักลอบค้ามนุษย์ได้เน้นย้ำไปแล้วให้หน่วยงานแต่ละพื้นที่ต้องรับผิดชอบ วันนี้งานหนักอยู่ที่กระทรวงกลาโหมกองกำลังป้องกันชายแดนเหนื่อยมากต้องดูในหลายเรื่องทั้งการลักลอบสินค้าเกษตรการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายน้ำมันเถื่อนหรือการค้ามนุษย์เจ้าหน้าที่พยายามดำเนินการอย่างเร็วที่สุดและทำได้มากกว่าที่ผ่านมาขณะเดียวกันฝ่ายคนชั่วก็มีวิธีการใหม่ๆออกมาอยู่เรื่อยคนเคยช่วยอย่างไรก็ช่วยอยู่เหมือนเดิมดังนั้นประชาชนต้องช่วยกันพลเอกประยุทธ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและเพจวีระสมความคิด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ